สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยหนูน้อยตาวิเศษ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ
หนูจ๊ะหนูจ๊ะหนูจ๋า ทิ้งขยะให้ทิ้งลงถัง จงระวังอย่าทิ้งทั่วไป บ้านเมืองสกปรกน่าละอาย เด็กๆทั้งหลายทิ้งขยะลงถังเอ่ย
วิธีกำจัดขยะอย่างที่หนึ่งคือ การเผาขยะนั่นเองค่ะ 2. การฝังกลบขยะ และ 3. การนำขยะกลับมาใช้ใหม่นะคะเด็กๆ สำหรับการแยกขยะก่อนทิ้งนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเด็กๆจะทิ้งขยะ เด็กๆอย่าลืมสังเกตนะคะ ว่าขยะในมือของเด็กๆ สามารถคัดแยกลงถังได้หรือไม่นะคะ ขยะสีเหลืองคือ ขยะทั่วไป รองรับขยะย่อยสลายไม่ได้ ไม่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่าการรีไซเคิล เช่น พลาสติกห่อขนม ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ถุงพลาสติก โฟม และฟอยล์ที่เปื้อนอาหารนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเจอขยะพวกนี้เด็กๆต้องทิ้งลงในถังขยะสีเหลืองนะคะเด็กๆ ทำได้ไหมเอ่ย ต่อไป ถังขยะสีเขียว คือ ขยะเปียก รองรับขยะเน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้ เช่น ผัก ผลไม้ ใบไม้ และเศษอาหารต่างๆ นั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆไปเจอที่ไหน เด็กๆต้องทิ้งขยะจำพวกนี้ลงในถังขยะสีเขียวนะคะ ทำได้ไหมคะเด็กๆ ถังขยะสีแดง คือ ขยะที่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น ขวดยา ถ่านไฟฉาย กระป๋องสีสเปรย์ ยาฆ่าแมลง ภาชนะบรรจุสารอันตรายต่างๆ นั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเห็นถังขยะสีแดงแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำกระป๋องสเปรย์ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสี กระป๋องยาฆ่าแมลง ที่ไม่ใช้แล้ว ทิ้งลงถังสีแดงนะคะเด็กๆ ถังขยะสีฟ้า คือ ขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลหรือขายได้ เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก และโลหะนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับการเผาขยะนั้นนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า มันเป็นอันตรายและมีผลเสียมากมายเลยนะคะ แต่การเผาขยะนั้นเป็นวิธีที่ง่าย และส่วนใหญ่ประชากรนิยมในการเผาขยะมากกว่าวิธีอื่นเลยล่ะค่ะเด็กๆ แต่ผลเสียของการเผาขยะนั้นจะทำให้เกิดมลพิษจากควัน เกิดควันพิษอันตรายที่เราและทุกคนจะได้สูดดมเข้าไปนะคะ สำหรับการฝังกลบขยะนั้น ต้องฝังในพื้นที่ที่ห่างไกลจากผู้คน เพราะมีผลเสียที่เกิดขึ้นก็คือ ขยะนั้นจะมีกลิ่นเหม็น และเกิดน้ำเน่าเสียนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ การนำขยะกลับมาใช้ใหม่ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ลดปริมาณขยะให้น้อยลง โดยนำวัสดุที่เราใช้แล้ว มาดัดแปลงเป็นของชิ้นใหม่นั่นเองล่ะค่ะเด็กๆ เช่น การนำขวดที่ใช้แล้ว มาดัดแปลงเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ เป็น ยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการคัดแยกขยะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆทำได้ เรามาช่วยกันคัดแยกขยะให้ถูกต้องนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ